ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน ซูเอ่อซูชิเจนะครับ เป็นแบบจานหมุนนะครับผมชื่อร้านว่าซูสือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวลองลงไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟสีเทียนเทมเพิลนะครับ เดี๋ยวขึ้น location ให้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ร้านซูชิจานหมุนแต่ว่า เป็นเจทั้งร้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนเข้ามาก็มึนๆงงๆนิดนึงว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ พนักงานก็มาช่วยแนะนำให้ฟังนะครับ ก็เริ่มจากราคาก่อนเลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นจานอยู่ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ทุกจานราคาเท่ากันหมดคือ สามสิบสอง เหรียญครับผม สามสิบสอง เหรียญก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทเกือบ สี่สิบ บาทนะครับ เท่ากับตกจานละเกือบ สี่สิบ บาท เพียงแค่ว่าต่างกัน สี่ สี สีเขียว เฉียนสู้ เจล้วนนะครับ ไม่มีนมไม่มีไข่นะครับ ส่วนสีเหลืองตั้นสู้นะครับ ก็เป็นเจแบบทานไข่ได้ สีขาวไหนสู้ก็ทานนมได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนผสมของนมอยู่ในจานที่เป็นสีขาวนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ตั้นไหนสู้ก็คือมีส่วนผสมของทั้งนมและไข่นะครับผม เท่านี้แหละเวลาเราทานเราก็เลือกทานได้นะครับ ว่าเราเป็นมังสวิรัติแบบไหนนะครับผม ตอนนี้ก็หยิบออกมาเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะหยิบสีเขียวนะครับ ก็เป็นเฉวียนสู้ทั้งหมดเลยนะครับ ลองมาดูนะครับว่ามีอะไร อ้าวซีซีอ้าว อันนี้สีเหลืองนะครับ
อ่าทำไมเขามาส่ง
สีเหลือง อ้าวทำไมเขามาส่ง เพราะมีตัวหนีบนะครับ 好谢谢谢谢
两分钟。好，谢谢。
谢谢 จานที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ เราหยิบมาไม่ได้ เราสนใจเราก็วางตัวหนีบไว้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเสิร์ฟมาให้ เฮ้ย แต่ว่าผมไม่เอาวันนี้ เอาตัวหนีบขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ลองมาดูกันว่าตอนนี้หยิบอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เต็มโต๊ะไปหมดเลย เริ่มจาก อ่าอันนี้อันนี้ก่อน เป็นน้ำซุปนะครับ คิดว่า ดมจากกลิ่นแล้วเนี่ยออกมาในสไตล์บักกุเตนะครับ เป็นซุปสมุนไพรจีนนะครับผมก็มีเครื่องสมุนไพรต่างๆ นานามากมายนะครับ ส่วนอันนี้ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเจนะครับ
อ๋อเพราะมีไข่ก็เลยสีเหลือง
มีไข่ก็เลยเป็นจานสีเหลือง เสร็จแล้วก็เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจอะไรอ่ะ เอ่อเป็นวุ้นออกข้างในเป็นดอกกุ้ยฮวา เอ่อดอกหอมหมื่นลี้นะครับ ก็ทำออกมาเป็นเป็นลักษณะวุ้นๆหนึบๆดึบๆดึงๆนะฮะ แล้วก็มาดูว่าผมหยิบอะไรมาแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็เนื้อห่านเจ จริงๆก็คือฟองเต้าหู้นั่นแหละนะครับ ส่วนอันนี้ทำเลียนแบบไข่ปลาแซลมอนนะครับ
เหมือนมาก
เหมือนมากเนาะ ก็น่าจะเป็นระบบการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนทดลองวิทยาศาสตร์ของเด็กญี่ปุ่นเล่นๆนะครับ ที่บีบสารเคมีลงไปในน้ำสารเคมีอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะจับตัวกันเป็นเม็ดนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ ถั่วอะไรนะ
เอดามะเมะ
เอดามามิเออนะครับ อันนี้ก็คลุกข้าวปั้นคลุกกับบวยญี่ปุ่นนะครับ ส่วนอันนี้มาเป็นข้าวชีสแล้วก็แฮมนะครับผมหน้าตาเหมือนของเล่นมากเลย แล้วก็อันนี้ ตือคาตังใช่ไหมถ้าเป็นแบบชอนะครับ อันนี้ก็ทำออกมาเป็นวุ้นๆเย็นๆนะครับ มีผักนานาชนิด อันนี้ก็ที่ไต้หวันเนี่ยคนจะฮิตทานอันนี้มากเลย เอ่อเรียกว่าเหมือนเป็นข้าวหน้าหมูสับพะโล้อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า อ๋อยังยังไม่ได้พูดถึงอันนี้ หายไปชิ้นหนึ่งใครกินไป ข้างในเป็นอะไรนะครับ
เหมือนเห็ดสับอะไรเงี้ย
เห็ดสับเนาะโอเค แล้วก็มะเขือม่วงราดซอสนะครับ ก็คิดว่าน่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีโยนเพลินมากเลยเจออะไรปุ๊บก็โยนโยนโยนไปหมดเลยนะครับ คือถ้าสังเกตว่าในหนึ่งถ้วยเนี่ยเขาจะมีตัวหนีบมาให้ปริมาณเท่านี้นะครับ ผมเหลืออยู่แค่สามตัวแล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าโยนกับอะไรไปบ้าง แล้วก็การทานเจแบบทานไข่ได้ของที่เมืองไทยเนี่ยบางคนเขาจะทานเฉพาะไข่ไก่ แต่ว่าที่เนี่ยทานไข่ได้ทานรวมไปถึงไข่เป็ดได้ด้วยนะครับ ก็จะมีไข่เยี่ยวม้าอีกแบบหนึ่งนะครับ คือว่าเป็นราคาของ สาม จานเท่ากับจานละ สามสิบสอง ก็ถ้วยนี้ก็ สามสิบสองคูณสามนะครับ เก้าสิบหก เหรียญนะครับ มีปลาดิบด้วยปลาดิบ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 นี่นะครับ ปลาดิบเจทำจากหัวบุกนะครับ แล้วก็มีขิงกับวาซาบิให้หนีบตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ไข่ตุ๋นนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็แปลว่า สามสิบสอง นะครับ อาหารที่หนีบไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็มาเสิร์ฟประมาณแล้วนะครับ เริ่มจากจานแถบนี้เลยนะครับ ก็อันนี้อันนี้อันนี้อันแรกนะครับ ก็เกี๊ยวน้ำ เอ๊ะ ไม่ใช่น้ำสิ เกี๊ยวแห้งนะครับ ลักษณะของเกี๊ยวที่นี่เวลาเสิร์ฟมาจะราดมากับน้ำมันพริกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณมันๆเผ็ดๆนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ แล้วก็ถัดไปอันนี้เป็นเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ทอดเขาบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ เต้าหู้เจียงโฮ่ ตั้นชาวนะฮะ ลองมาบิดูข้างในนะครับ ว่าเป็นอะไรผมสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็น ไข่ เต้าหู้ทอดแล้วมีไส้ไข่มีไส้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โหดูแล้วน่าจะอร่อย เอ๊ะเหมือนเป็นเต้าหู้กับไข่ผสมกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทอดก็หนีบๆมาเลยนะฮะ อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรลองมาบิดูพร้อมกันเช่นเดียวกันนะครับ โอ้อันนี้หนีบบิยากหน่อยนึง เหมือนปอเปี๊ยะเนาะนะครับ ก็ไส้ผักไส้อะไรว่าไปนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ของของทอดเหมือนกัน ของทอดที่ไต้หวันเนี่ยส่วนใหญ่เวลาซอสที่เขาโรยมาจะไม่ใช่ซอสแบบบ้านเรานะครับ ที่เป็นลักษณะซอสพริกแบบนั้น เขาจะเป็นลักษณะผงๆแบบนี้นะครับ ผงพริกไทยเกลือหรือผงอะไรเหมือนเต้าหู้พริกเกลือนะครับ แบบนั้นนะฮะ ก็อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหัวลิง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับผม แล้วก็ ประมาณนี้แหละที่หนีบๆไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ รวมถึงร้านนี้ใจดีอย่างหนึ่งเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมี ชา ชาข้าวบาเล่นะครับ ให้ไปเติมได้ฟรีนะครับ ผมไม่ได้คิดค่าน้ำหรือว่าถ้าอยากได้น้ำพิเศษอะไรก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ก็คิดว่ามื้อนี้หนีบตรงนี้กินไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอไปจัดการให้เสร็จทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามื้อนี้จะหมดไปเท่าไหร่นะครับผม อิ่มแปร่เลยครับ ทานไปทั้งหมด ยี่สิบ จาน เดี๋ยวลองไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบ เหรียญครับ ก็ ยี่สิบ จาน จานละ สามสิบสอง นะครับ ก็แปลว่าไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คิดราคาตามจานเท่านั้นเลยครับ ก็โดยรวมแล้วรสชาติถือว่าโอเค แล้วก็เปิดประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆ อาหารญี่ปุ่นหลายๆแบบมาให้ลองทานเล่นดังนั้น ถ้าใครมาที่ไต้หวันนะครับ ก็ลองแวะมาร้านนี้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้น location ให้นะครับผม โอเคครับ 谢谢。